ไม่มีแฟนคุณก็รู้ฉันสวยมากน่ารักมากแล้วก็ตลกแล้วก็ขาวมากแล้วก็ super perfect แล้วก็ไม่มีผู้ชายกล้าเป็นแฟนกับฉันมากเพราะว่า是ฉันเนอะก็ทุกคนก็ชอบ嘛เพราะว่ามีมีเยอะสาวๆสวยมากสวยมากสาวๆมีเยอะใช่ไหมแต่ว่าเหมือนฉันสวยมากแล้วก็น่ารักมากแล้วก็มีเนื้อตลกแล้วก็เออทุกวันความสุขมากเออเออผู้ชายชอบมากเออผู้ชายชอบมากอ่อนโยนมากไม่มีเยอะ嘛อ๋อเหมือนฉัน perfect ผู้หญิงไม่มีเยอะแล้วก็ผู้ชายไม่กล้าคุณก็จะไม่ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าดูดูฉันก็คิดโอ้ฉันอืมไอ้อยากมากไม่อยากมากนะมีมีแฟนปะฉันคิดมีแฟนปะโอ้ so perfect ไม่กล้าไม่กล้า <laughs>